ยามนั้นจั่งเมือนำพร้อมพ่อใหญ่เตี้ยได้ เดี๋ยวเพิ่นไปกินข้าวอยู่ไกล
วันนี้เรามาเก็บมันฝรั่งครับ นี่พี่น้องเก็บมันฝรั่งนี่มื้อละ 100,000 วอนครับ สุขสบายดีนะครับ บ่กลับดอกเด้อ ผู้ใดว่าสิลือว่าสิกลับไปเฮ็ดงานโสมคือเก่า บ่กลับดอกครับ เฮ็ดมันฝรั่งสบายดีครับ นี่มานั่งจั่งซี้ก็มื้อละแสนเนาะ อยู่นี่เป็นทำงานเป็นเงินเป็นทองครับ ออกไปทำงานครึ่งชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งก็ได้เงินครับ บ่แม่นว่าไปเฮ็ดฟรีคืออยู่พุ้นเด้ อยู่นี่บ่มีเด้อ ชั่วโมงหนึ่งออกไปตากก็ได้ 10,000 คือกัน บ่กลับดอกครับ อยู่นี่สบายดี เก็บมันฝรั่ง ม่วนดี หมู่หลาย หมูก็มีกินเดือนละโต ผู้สาวก็หลาย โว้ย ผู้สาวแตกตึมๆ พุ้น เป็นตาได้เมียใหม่ คนงานก็หลายครับ 30 คน มีแต่คนไทยคือกัน คนลาวคือกัน เว้าก็ม่วน อยู่กันแบบพี่น้องครับ สุขสบายดี วันละแสนวอน แสนวอนครับ ค่าแรงไม่ตายตัวนะครับ งานหนัก ได้เยอะกว่าแสนก็มี โอเคครับ นี่